สวัสดีครับ ผมทิศจุกลูกอีสานครับผม มื้อนี้มาเอาต่อครับ ต่อ ท้ายฤดูกาลครับผม ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดครับ ฝากครับ ต่อของ อยู่ในนาของน้าในหมู่บ้านนี่แหละครับ เพิ่นก็เลี้ยงต่อคือกันครับ แต่เพิ่นบ่เห็นว่ามีต่อในนาครับ พอดีผมออกมาหาขี่รถเล่นครับ แนมไปเห็นครับผม ก็เลยโทรบอกแกครับ ว่าสิเอาแบ่งกันกับแกครับ ปกติแกก็จ้างให้ผม นี่แหละครับย้ายให้แกะให้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันหน้ารังเลยครับผม ครับผม ผมมาถึงห้างแล้วครับ ไปห้างแล้วครับผม อยู่ต้นนี้ครับ ครับ เห็นบ่ครับ อยู่กลางจอครับผม นะครับ แนมมาจากข้างนอกแนมเบิ่งคือใหญ่ครับ แต่พอเขามาเบิ่งใกล้ๆบ่ใหญ่ครับผม เป็นห้างเป็นแบนยาวไปตามคอนครับ เดี๋ยวลองขึ้นเบิ่งครับว่าสิมีบ่มีครับผม ไปครับ เจอกันบนต้นครับ ครับผม แนมเบิ่งข้างนอกนึกว่าห้างใหญ่ครับ เบิ่งครับ มองมาจากข้างนอกห้างใหญ่ครับ แต่เขามาเบิ่งใกล้ๆบ่แม่นครับผม นี่ครับ ห้างมันยาวไปตามค้อนครับ ว่าแต่ห้างมันใหญ่ครับ ผัดเขามาเบิ่งใกล้ๆมันบ่แม่นซะแล้วครับ เหมือนจะร่างใหญ่ครับ แต่บ่แม่นครับ เบิ่งครับ หางมันยาวไปตามก้อนครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งลูกกันครับ เบิ่งตัวอ่อนครับว่าสิมีบ่ครับ นี่ครับ ตัวอ่อนพอมีอยู่ครับผม สวยอยู่ครับ แต่อาจจะแผ่นบ่ใหญ่บันไดครับ ข้างล่างมันเป็นบ่อน้ำครับผม พอดีแบตหมดครับ ใส่เครื่องหนึ่งทายครับผมกำลังถ่ายแบตหมดครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งต่อกันครับ นี่ครับ นี่ครับผม ก็ พอได้อยู่ครับ หังมันบ่ใหญ่ครับมันยาวๆไปตามกิ่งไม้ครับ แนวไปทางนอกดีกว่ามันใหญ่ครับผม แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับลูกต่อปลายปีครับผม พอได้แบ่งกับเจ้าของหน้าครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ครับ สั้นๆครับ คลิปนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีอีกก็สิถ่ายเบิ่งอีกครับผม ประมาณนี้ครับ มันถ่ายลำบากครับบนต้นไม้ครับ บ่มีกล่องดีๆคือเขาครับผมใช้โทรศัพท์ถ่ายเอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผม ลากันไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ